สวัสดีครับลาครับ
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ครับ ทุกไร่ไปนาครับนู่นมองเห็นสวนอะไรนะมองมันถ่ายเลยครับ สวนอินทผลัมครับ <laughs> แต่เราใช้ location เป็นที่ยามเย็นครับของของอำเภอโนนสูงบ้านเองครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวบ้าน บ้านซาจันก็บ้านยาคาใต้เชื่อมระหว่างสองหมู่บ้านแล้วอยู่ก็ สวนอุญลินทผลัมนะครับ มาใช้ location มาคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นใครก็ไหนยังไง ป้าแนะนำตัวเองเลยครับครับ
ชื่อปะนางประนอมสรสิทธิ์
ประนอมสรสิทธิ์
จ้า
เป็นคนกันไหนครับ
อยู่บ้านซาจันนี่นะ
เขาเรียกเล่นชื่อเล่นอะไรยังไง
ชื่อประนอม
ประนอม
จ้า
นะ เป็นคน พ่อแม่เป็นคนแค่นี้เลยหรือเป็นคนก็อื่น
จ้า พ่อแม่อยู่คนก็นี่แหละ
คนซาจัน
จ้ะ
ตำบลลุกตำบลอะไรนะ
ตำบลหลุมข้าว
ลงมุมเขาอำเภอโนนสูงโคราชเองวันนี้วันที่ยี่สิบมีนาคมห้าครับแดดลมตกประมาณสักห้าโมงเย็นกว่าๆนะครับ เอ่อป้าเรียนหนังสือกันไหน
เรียนโรงเรียนพะไล บ้านพะไล
แสดงโรงเรียนมาอะไรมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
จ้ะ
มาหลายปีตอนนี้ป้าอายุเท่าไหร่ครับ
ตั้ง ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดแสดงว่าโรงเรียนก็ตั้งมา เป็นหกสิบกว่าขึ้นนะเนาะ
จ้ะ
เกิดพบ
ตั้งแต่อันเล็กๆเลยน่ะเขามาทำใหม่เมื่อไหร่
เปิดเกิดมาก็เห็นโรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหม
จ้ะ
แล้วพ่อแม่เป็นคนไหนพ่อกับแม่
พ่อก็คนบ้านซาจันนี่แหละ
แม่กับคุณสจัน
แม่น่ะคนบ้าน ถามบ้านหลวงน่ะ
อ๋อแถวบ้านเฉลิมพระเกียรตินั้น
จ้ะ
แต่นี่มีมีพี่น้องหนึ่งคนครับ
มีสี่คนฉันคนหน่อยฉันเป็นคนสุดท้อง
ป้า ป้า ทอง มีสี่คนยังอยู่ชีวิตสามคนยังยังมีชีวิตอยู่
มีมีทุกคนนั่นแหละ
เขาก็ไปทำหากินอยู่แถว
ออมหน่อย
อ๋อ
อืม
ไปอยู่ออมหน่อย
อ๋อไปอยู่ใน
บอนที่เอ็มอยู่นี่แหละ
อำเภอจังหวัดอะไรครับ
สาคร
มุสาคร
สมุทรสาครอ๋อก็
จ้ะ ก็ไปมีสื่อที่สื่อบ้านอยู่นั่นหมดล่ะ
อ๋อขยับขยายไปหมด
จ้ะ
มีตาป้ามาอยู่ทางบ้านแฟนป้าสามีอยู่แถวนี้ใช่ไหม
จ้ะ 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 บ้านฉันนี่แหละถ้ามีน่ะอยู่บ้านพะไล
อ๋ออ๋อ อ๋อ ป้ากับคนซาจัน
จ้ะ
อ๋อตอนนี้มาอยู่บ้านซาจัน
จ้ะ
โอเคครับตอนนี้ป้ามีลูกทุกคน
สามคน
ป้าสามคน
จ้ะ
คนแรกชื่อ
ชื่อพิษณุตากงูเหลือม
อืม
ชื่อเล่นชื่อหนึ่ง
ชื่อหนึ่ง
คนสองชื่อนพพิจิตร ตากบุเหลือมชื่อเอ็ม
ชื่อเอ็ม
ที่นี่ แฟนตายที่ต่อมาแต่งใหม่ มีคนหนึ่งผู้หญิงชื่อวารุณีโสรสิทธิ์
อ๋อ ลูก
มีหลานคนหนึ่งแหละ
ลูกหลานทำงานหมดแล้วเนี่ย
ทำงานมาเลย
อายุมากหมดเลยเนาะ
จ้ะ
โอเคครับวันนี้ก็ ปกติ เอ่อหลังจากป้าเรียนจบปไหนนะการศึกษา
ปเจ็ดรุ่นสุดท้ายเลย
จบกันไหนบ้านเองนะ
โรงเรียนพะไล
อะไรเนี่ย
จ้ะ
ได้ไปเรียนต่อกันไหนไหมเคย
ไม่ได้เรียน
สมัยพ่อแม่แต่ก่อน
จ้ะ
โอกาสเรียนก็ยากเนาะทำไมแต่ก่อนเนาะ
ฉันไม่อยากเรียน
ไม่อยากเรียนเองอ๋อ
จ้ะ เพราะว่ามันไกลความเจริญมันไม่มีคนไม่มีไปยากน่ะเองเป็นผู้หญิงได้แล้วไม่มีเพื่อนที่ไป
อ๋อ ครับ อืม
เป็นเพื่อนเลยน่ะ
มันก็
ต้องขี่จักรยาน
ไปศรีธานีใช่ไหมถ้าไปใช่ไหม
จ้ะศรีธานีน่ะที่ก็เลยฉันตัดสินใจไม่เรียน
โอ้ไกลเหมือนกัน รถก็ไม่มีดาเป็นสิบกิโลเนาะ
รถก็ไม่มี จ้ะที่นี่พอพ่อแม่ก็แก่แล้วก็ที่พี่เขาก็ไปทำงานกรุงเทพ
โอ้
เลยฉันก็ต้องอยู่ดูแลพ่อแม่
อืม โอเคครับอันนี้ก็มารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
จ้ะ
ป้าเอ่อปัจจุบันนี่ทำอะไร ดึง
ค้าขายกับบ้าน
แถวบ้านไหน
ตาจันน่ะ
ท่าจัน อยู่กลางหมู่บ้านเลยเนี่ย
จ้ะโลกบ้านผู้ใหญ่
ถ้า ถ้าเขาไปถามป้าน้อมป้าน้อมอยู่ไหนเขาก็รู้จักกันใช่ไหม
รู้รู้
ดูจากในหมู่บ้านเนาะ
จ้ะจ้ะ
ท่าจันก็ไม่ได้บ้านใหญ่เท่าไหร่ก็รู้จักกันหมดเนาะ
จ้ะจ้ะรู้จักหมด
มีเจ้าครอบครัวแถวนั้นบ้านสักสามสิบได้ไหม
ร้อย
อุ้ย
ร้อยร้อยกว่า
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าๆแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ก็ใหญ่ใหญ่เหมือนกันเนาะ
จ้ะ
ที่นี่นอกจากทำค้าขายมีอะไรเสริมไหม
ทำ
ทำไรทำนาเหมือนคนอื่นเขาไหม
ทำไร่สวนอินทผลัมปลูกฝรั่งกล้วย
สวนอินทผลัม ปลูกฝรั่งปลูกกล้วย
ทุกอย่างกินได้น่ะ
โอ้โหแสดงว่า ก็เหมือนกับเอ่อเอาไว้ตอนยาม
ฝรั่งมะม่วง ขนุนไผ่อะไรมีหมดแหละสวนละมุด หลายอย่าง
แสดงว่าอยู่แถวไหนครับอยู่แถวไหน
อยู่พิมาย
อยู่พิมาย
นาอยู่พิมาย
อยู่พิมาย
แล้วก็ติดนาน่ะมันอยู่ติดหมู่บ้านเขาน่ะไฟก็จะโตเลยแต่ว่าลูกชาย
อืม
มันยังไม่กลับมาขอไฟฟ้า
แล้วไอ้นั่นล่ะมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไหม
น้ำก็ไปเจาะมันเค็ม
เราทำไงกันเนี่ย
เขาน้ำบ่อน่ะดิ จกบ่อ
น้ำน้ำน้ำบ่อไม่เค็มเนี่ย
หึ จกไปหมดหมื่นสองเค็ม
นี่ เราไม่เค็มใช่ไหมเค็ม
จ้ะ หมดหมื่นสอง
แต่ แต่ตอนนี้ ต้นไม้มันทนภาวะสภาวะเค็มได้ไหม
ก็เอาน้ำบ่อหลดมันก็เห็นเป็นไร
แต่เค็มก่อยๆไหม
ไม่เค็ม
น้ำบ่อไม่เค็ม
จ้ะ
แล้วไอ้คุดมาในเค็ม
จ้ะขุดไปยี่สิบเก้าเม็ด
แต่ว่าไอ้คุดไอ้คุดมาเนี่ยไม่เอาแล้ว
ไม่เอาหมดหมื่นสอง
เอาแต่ไอ้บ่อที่บ่อเก่าเอง
จ้ะที่นี่ก็ หลวงเขาให้ไอ้ที่อะไรเขาเรียกอะไร
โครงการ
โครงการนั่นน่ะได้บ่อหนึ่ง
โคกหนองนานี่
ไม่ใช่โครง
หนึ่งตำบลหนึ่ง
หนึ่งตำบล
หนึ่งตำบลหนึ่ง
กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่
หนึ่งเกษตรที่ที่ไป
ที่ จ้ะ
อ๋อป่าก็ได้เหมือนกัน
ได้
อ๋อก็ไข่คุดไอ้นู่นนี่ให้
ได้ จ้ะที่เขาก็ให้ต้นใหม่ให้อะไรมาเขาดูแลเจ็ดปีเขาให้ไก่มาห้าตัว
อ๋อแล้ว แล้วก็เองก็ทำเสริมเพิ่มเติม
จ้ะก็ทำเสริม
อืมตอนนี้มีคนดูแลอยู่ไหม หรือป้าดูเอง
แฟนแฟนแฟน
อ๋อ
แกไม่ค่อยมาดอกแกอยู่นู่นเลย
อยู่ก็นุ่นเลยเนาะ
แกก็เก็บยามพริกแกก็ปลูกพริกแกก็เก็บไปส่งเขาพริก
อืม ผลผลิตได้แล้วแล้วเนาะออกแล้วเนาะช่วงนี้ทยอยออก
จ้ะ ออกแล้ว จ้ะ
อืม
มีอาจารย์ ผู้ผอโรงเรียนพิมายแกเกษียณแกไปดูเรื่อยเลยแกก็ทำเหมือนกันแต่ว่าแกเพิ่งเริ่มท
จานในโกเมนน่ะ
ำนั่นแหละวะ
เนี่ย
ชื่ออะไรเออ
โกเมนหอยหมุกอ่ะ
อืม
เเป็นเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งคงอาผมจะอาจจะจำเอฟ
ฉันก็ไม่รู้ แกอยู่แกว่าแก แกเกษียณผอโรงเรียนพิมาย
เนี่ย ครับ
แกก็ทำแกชอบแกชอบแก
อืม
ถูกคอกันกับแฟนฉันแกชอบแบบนี้ไงแกก็ไปเรื่อย
<laughs> เนาะ พอ
มีอะไรแกก็ให้เป็นน้ำชีวภาพอะไรให้แกก็
อ๋อแต่ว่าลักษณะเป็นชีวภาพ
จ้ะ
ใช่ไหมปลูกอืมสารเคมีก็อ่ะไม่ใช่
จ้ะ แกจะทำชีวภาพเพราะทำนาก็ทำแกก็ทำชีวภาพไปใส่นะ
อื
แกสูบน้ำพอสูบน้ำแกจะ
ม
เอากระลอนชีวภาพเทแล้วมันก็จะไหลไป
อืม
ปีนั้นเนี่ยเขา นาสามสามสิบสามไร่น่ะได้สิบปุ่ม
ครับ สามสิบสามไร่สิบอุ้มโอ้หลายไหมเนาะ
จ้ะ ได้หลายที่นี่อันนุ่นที่ทำอยู่นุ่นห้าสิบกว่าไร่ห้าสิบห้าไร่ก็ได้สิบห้าอุ่ม
อืม
แตะโกนน่ะ
ครับ
แต่ว่ามาสามปีเนี่ยฉันไม่ค่อยได้เข้าดอก
น้ำท่วมหรือแล้ง
จ้ะ น้ำท่วม
น้ำท่วม
แล้งลาก็มี
เนาะเนาะจังหวะเนาะจังหวะชีวิต
จ้ะ จ้ะ
มันก็มีขึ้นมีลงธรรมดาเนาะ
จ้ะ โอ้ยตะโกนขายเขาเพลินเลย
นี่
จ้ะ
เอามาถามด้านสุขภาพร่างกายอายุห้าสิบแปดนี่
โรค
ถือว่าเรายังแข็งแรงหรือว่าไปหาหมอหาหมอประจำ
โรคเยอะ
เนี่ย
ไขมันเบาหวาน
ไขมันเบาหวาน
แล้วก็ อะไรอีกความดัน
ความดัน
จ้ะ
หมอแค่เขาห้ามอะไรกันนะ
ห้ามเจน
ห้ามฉัน
แต่ว่าฉันอดไม่ได้นี่อินทผลัมเขาก็บอกว่าไม่ให้กินหลาย
<laughs> อ๋อ
มะขามเทศเขาก็มะขามเทศหลังบ้านนี่ปลูกห้าสิบ โอ้ยหกสิบห้าต้นหลังบ้าน
โอ้ครับ
เขาบอก กินอะไรมาบอกมะขามเทศ ป้ากลับไปฟันทิ้งซะวะ
<laughs>
<laughs> ก็บอกกลับไปฟันทิ้งซะวะเด้
เอาเนี่ย
มะขามเทศเทศนนไทยมันฟักใหญ่หน่อยฉันส่งมาให้ลูกชายขาย
อ่ะ ครับ
มันไปขายโลละเจ็ดสิบ
ครับ อืม
ก็ขายดีนะ
ครับ
ส่งเก็บตอนสายก็ส่งเราพรุ่งนี้เช้าก็ถึงมันก็เอาหมดหมดแล้วมันก็โอนเงินมาให้
อ๋อ อ๋อ
ที่นี่ฉันก็ปลูกจ้ะ
ดีจังเลย
ที่ลูกชายคนนี้แหละมันสนับสนุนนี่ซื้ออินทผลัมนี่มันก็ซื้อต้นละเจ็ดพันมันก็ซื้อ
เออคนที่คนไหนคนที่สองเนี่ย
จ้ะเอ็มนี่แหละ
เอ เอ็มโอเคครับ
จ้ะก็ได้มันก็ส่งเงินให้ใช้ทุกวีค
อืม
นี่นี่เอารถเก๋งไปนี่เนี่ยเชิง เงินเชิงวุฒิวิทย์เหรอแม่เดี๋ยวก่อนเด้อว่ะยังไม่เข้าลูกเข้ารอยเลยว่ะ
เติม เอ่อทั้งน้ำมันเนาะค่าส่งผ่อนรถเรื่องธรรมดาเลยครับ
จ้ะ มันมาออกให้ใหม่อีกคันหนึ่งไงเอามาวางให้ให้ให้โหน่งคันหนึ่งคนคันนั้นก็เอาไปส่งเคอรี่
อ๋อ ครับ
จ้ะ
ก็ถือว่า ชีวิตก็สมบูรณ์ มีลูกมีหลานมีสามีที่รักรักมี
จ้ะ แฟนก็ไม่กินเหล้า
โอ้ดีจังเลยโอ้ดีจังเลยหายากเนาะ
สูบยา ก็เดี๋ยวนี้กินกาแฟ
อืมฮะ
แต่ก่อนไม่กินแต่ก่อนน่ะกิน
อืม
เมาอย่างมากเลยเดี๋ยวละตั้งแต่ลูกสาว
เนี่ย
ออกได้สามสี่เดือน
อ่าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่กินเลย
โอ้ดีจังเลยนะ
จ้ะ
หาหายากเนาะ
จ้ะ
<laughs> แต่ก็หามี <laughs> แต่ก็มี
แต่ก่อนแกกินแค่แกเป็นทหารพราน
<laughs> อ๋อมันอยู่ในป่าแล้วลูกเนาะ
ที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แก แกละแล้ว แกไม่กินไม่อายแล้ว
มีป้าทำ อยู่กันในชุมชน ได้เข้าวัดเข้าว่าได้ไปร่วมกิจกรรมกับทางหมู่บ้านหรือทางวัดทางวาหรือในกิจการชุมชนอย่างไร
ไปฉันนี่แหละคนไปดี <laughs> จ้ะ
เนี่ย หรือหรือทำอสมหรืออะไรหรือไม่ใช่ไม่ทำ
ไม่ได้ทำดอกเพราะฉันได้ รักษาฟรีทหารผ่านศึก
อ๋อ
ทีนี้ฉันก็เลยปล่อยให้พวกที่เขาไม่ได้อะ
อ๋อใช้สิทธิ์อืมครับ
เขาไง จะใช้ชีวิตฉันก็เลยไม่เอาแต่ว่าก็ ไปทำไมทำไมก็ช่วยเขาทุกอย่างอะเด็ก
ในวัดในวา
ในวัดในวานี่ทำบริจาคอะไรอะไรนี่บ้านฉันเนี่ยไปดูเถอะมีแต่นามสกุล
อืม อืม
พ่อน่ะนามสกุลเลงกลาง
อืม
นามสกุลเก่าน่ะ
ครับผม
แกชอบทำบุญจ้ะ
อืม ที่นี่ก็ถือว่าชีวิตเองสมบูรณ์ไหม ตั้งแต่
ฉันก็ว่า
หรือหล่มลุกขลุกคลานมาถึงปัจจุบันนี่โอเค
โอบอ ฉันว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าฉันเหมือนเหมือนว่าสมบูรณ์ทุกอย่างเพราะว่า ที่เขาไปทำงานที่นี่เขาก็ส่งตลอดไง
ครับ
ส่งลูกฉันนี่เขาก็ส่งเดือนละสองพันให้เรียนน่ะช่วยน่ะ
ครับผม
ทีนี้เขาก็ส่งพ่อส่งแม่ไงฉันไม่เดือดร้อนดอก
อืม
ทีนี้พอทำไรทำนาอย่างงี้เขาบางทีไม่มีปุ๋ยเขาก็ช่วยไงพี่น้องฉันดีทุกคน
อ๋อ ครับ
เขายังไม่ละส่งเลยขนาดฉันขนาดคนคนนี่เขายังส่งอยู่เลยนะ
ถือว่ายัง <laughs> ก็ยังอ๋อถือว่า
ก็ดี
พี่น้องเองยังรักกันครอบครัวใหญ่เนาะ
แล้วก็ ไรนาแจกกันนี่เขาก็ไม่เคยเอาค่าเช่าค่าอะไร
อืม
เขามีแต่ให้เองน่ะเขาดีอยู่ดีทั้งทั้งพี่นางทั้ง
อืม
ลุงน่ะดีดีทุกคน
ครับ
จ้ะ
ครับวันนี้ก็ได้มาพูดคุยกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบ้านสะจัน ท่านประนอมสรสิทธิ์
จ้ะ
ก็สรสิทธิ์ทั้งคุณใหม่ทั้งคุณเก่า
ไม่
ท่านใหม่โอเคครับวันนี้ก็
อะเก่านั่นเลี้ยงกลางอันโพน่ะ
ก็เป็น เรื่องกลางโอเคครับ
จ้ะ
อันนี้ก็ ก็ เป็นแม่ของลูกศิษย์ <laughs> อยู่ศรีสุขวิทยาสองคนสามคนเนาะ
จ้ะ
ก็สอนมาตั้งแต่นู้นสมัยสองพันห้าร้อยสี่สิบ <laughs> ตากล้องด้วย <laughs> ป้ามีอะไรพูดคุยถึงการใช้ชีวิตไหม เป็นแนวคิดในการ ใช้ชีวิตสักหน่อย
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาแหละแบบว่าไม่ยึดถือไม่อะไรน่ะปล่อยวางเดี๋ยวนี้ปล่อยวางถ้าใครที่เอาอะไรใครที่ทำอะไรก็ปล่อยเขาเองทำที่เองสบายใจ
หรือว่า อืม
เองไม่โลภเองถึงว่าเองสำเองพอแล้วเองไม่อยากมั่งอยากมีไปกว่านี้ดอกเองหาไม่ได้แล้วทุกแล้วแต่ลูก
ครับ ครับ อืม
พอเดี๋ยวนี้หวังถ้าลูกไม่ให้เองจะไปทำไมเพราะว่าเอง อาจทำไม่ได้แล้วน่ะ
ครับผม
เองป่วยเองไงก็อาศัยว่าลูกมันให้ให้ใช้
ครับ
จ้ะถ้าลูกไม่ให้ก็คือจิไปจักจิไปได้เงินก็ไหนใช้
<laughs>
เขาก็ส่งอยู่เดือนละสี่ห้าพันก็พอได้ซื้อได้อายกินไปน่ะนะขายของดึงขายอายนี่น่ะ
ครับผมครับ ครับ
ทำนาก็ปีไหนได้เขาก็ดีไปถ้าปีไหนไม่ได้ก็ไม่น่ะ
ครับ ครับ
โอ้ มันก็ดีแหละชีวิตกรรมฉันก็ฉันก็ว่า ได้เกิดมาได้ทำนี่ฉันก็ว่าดีละ
โอเคครับ วันนี้ก็คิดว่าจะ อายุจะยืนถึงสองร้อยปีแล้ว
ไม่ถึงดอกแล้วแต่
<laughs>
คือว่าเราก็ไม่รู้เนาะวันเกิดวันตายเนาะเองได้คิดแค่นี้ก็มีเองทำให้วันนี้ดีที่สุดน่ะ
<laughs> โอเค
แค่นั้นแหละ
คิดบวกเนาะคิดง่ายๆสบายๆร่างกายจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะมัน
จะคิดบวก คิดง่ายๆสบาย จ้ะ
ก็ได้เรา
จ้ะเอง
มีลูกมีหลานมี
จ้ะ
ต่างความดีมามากมายแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ไก่คนดูหลังไว้จารึกไว้ลูกหลานให้เห็นคุณประโยชน์เอง
จ้ะเพราะว่าอะไรเองก็มี คือเขาแล้วน่ะ
อืม
เขามีอะไรเองก็มีคือเขาแล้ว
โอเคครับ <laughs> อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบ้านชัดจันทร์นะครับ
จ้ะ
โอเคเนาะครับผมขอบคุณมากครับ
จ้า จ้า
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ
จ้า